อาจจะไปไหนกันครับ
จะไปเดินเล่นค่ะ
อ๋อวันนี้คุณครูอยากให้พวกเธอช่วย เมื่อคืนฝนตก ใบไม้แล้วก็เศษขยะในโรงเรียนเราเยอะมาก ครูอยากให้พวกเธอมาช่วยแต่ว่าคุณครูไม่มีอะไรให้นะ นะยกเว้น น้ำที่ครูจะพอมีให้ พวกเธอจะว่ายังไง
ค่ะ เรามาช่วยคุณครูครูไม่มีอะไรให้เราไม่อยากจะทำเลยเสียเวลาหมด
ใช่ น่าเบื่อก็น่าเบื่อ
เนอะ
ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยคุณครูล่ะ โรงเรียนเรานะ
เธอไงถ้าอยากช่วยก็ช่วยไปฉันจะกลับไปเล่นเกมปะ ไม่เข้าใจเลยปิดเทอมแล้วทำไมครูต้องใช้พวกเราวะ
โอ๊ยไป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 เล่นเกม
เนอะ มามามาเล่น Free Fire กัน เฮ้ยมีตัวมีตัว
ยิงดิ
ยิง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 อยู่ยิงอยู่เฮ้ยเฮ้ยล้มชุบหน่อย
มันไม่ตายอ่ะ แล้ว
เออเออเอออ้อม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 แป๊บ
มีตัวอีกตัวนึง
เออยิงเลยยิงเลย
มาดิ
เฮ้ยมาก่อนเออหัวแตก
เร็ว เออ เนี่ยอีกตัวนึงเนี่ย
โอเคโอเคตายแล้วตายแล้วหมดตี้
โอ๊ยเบื่อเล่นเกมไปหาทำอะไรที่มีประโยชน์กว่านี้เถอะ
ทำไรอ่ะ
ก็ไปช่วยคุณครูกวาดไง
มันจะดีเหรอครูจะไม่ว่าเราเหรอ
ดีสิ
แต่เราไม่อยากไปเลยอ่ะ
ไปเถอะนะป้าป้า
หยุดก่อน ว่าแต่คุณครูจะไม่ว่าเราจริงๆเหรอ
ไม่ว่าหรอกนะ
เรากลัว
คุณครูก็ใจดีไม่ว่าหรอก ป้าป้าโอเค
อ่ะฝ้ายเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
แต่เพื่อนไปไหนล่ะ
เพื่อนเขาไปเล่นเกมค่ะ
อ๋ออ่ะอ่ะครูซื้อน้ำมาให้เย็นเย็น
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะ
หนูคิดดีๆแล้วค่ะหนูอยากช่วยคุณครู
อืมแล้วไงคนเนี้ย
หนูอยากช่วยโรงเรียนเราให้สะอาดค่ะ หนูสงสารเพื่อน
เอาดีแล้วครับที่มีจิตใจเป็นจิตอาสาไม่ว่าจะปิดเทอมไม่ปิดเทอมแล้วก็ต้องช่วยกันนี่คือโรงเรียนของเราครับไปไปช่วยเพื่อน
ค่ะ เราช่วยนะ อืม เสร็จแล้วเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยหรอกถ้าพวกเราช่วยกัน
จิตอาสาพัฒนาได้ทุกที่เฮ้